จีเหลี่ยมโป้งเฮ้ยมันดึงโดนแล้วมันดึงโดนแล้วพี่ชายสวยจัดนี่กูเสกไก่ให้เพื่อนจัดไปเลยบุยบุย โอ้โหเยอะ มันเยอะกว่าวะคนมันเยอะกว่า
โคตรเยอะ โคตรเยอะ
โอ้เฮ้ยดึงโดนอีกแล้วโอ้โหพี่ชายบุยบุยนี่ไงสวย นี่แหละสิ่งที่กูต้องการ
โคตรเกลียดทาวาร์ปแม่ง
Don't bully me!
อืม อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม มาโดนกูซอยพวกนี้โดนกูซอยแบบ ตึงๆเนี่ย โดนกูซอยแบบ เงี้ยวเงี้ยว
ยับ
Elves are so pretty,
เห็นไหมแค่ชุดนอนก็กินขาดแล้ว
but Leonins are cute too.
นี่ไง โดนไปก่อนหนึ่ง skill เดี๋ยวเจอกูเสกไก่ไอ้ตัวนี้ นี่ไงโอ้โหครึ่งหลอดเหี้ยดึงมาดิน้อง ดึงมาดิ
Hi-ya! One for the little girl who lives down the lane.
โอ้ยเหี้ย
โคตรตัวนี้มันเอลสูบ่นี่
โอ้ยเหี้ยมันไม่ตายสักทีวะไอ้สัส
ยับยับ
โอ้เหลือจะเชื่อ
Huh. Mama told me not to judge others.
อ้าวไม่กลับบ้านเหรออีหนู อุ้ยไม่ตายอีกแล้ว มึงเป็นใครเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยตัวนี้มันเอลสูนี่หว่า
Hi-ya! Why are you ignoring me?
สรุปไม่มีใครตายเลยอะไร
Do you hate Nana?
นี่ไงสัตว์โดนกูเสกไก่ โอ้พี่ชาย ดึงโดนสักตัวได้ไหม
ยับ
เฮ้ย ปล่อยลูกปล่อยลูกเหรอปล่อยลูกเหรอฮะ อืมอืมอืม เจ็บเจ็บ เฮ้ยมีคนเวทปลา มีคนเวทปลา ดึงมาอีหนู ดึงมา เมื่อไหร่มึงจะดึงเนี่ยฮัลโหล
We can hang out in the Moonlit Forest.
สวย แค่อดทนไว้แล้วไปด้วยกัน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเจ๊
โอ้ตัวแม่งเล่นยากเออ มาจากไหนกันนี่
วิ่งมาหากูแม็กเดี๋ยวกูเสกไก่ให้
อย่าทำกูอย่าทำ กูอย่าทำกู
It's a day wasted if you don't
สวย กูเสกไก่ให้
มากูไม่กลัวหรอก
cheer yourself up.
ที่นี่ติ๋มจัด
เต็มเต็ม ไม่อยากฆ่ามันว่ะ เพชรผมวิบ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 เมียวเมียว
เฮ้ยแกลกมึงดึงแล้ววะน้อง
เออดึงอะไรมานอกเนี่ย นี่ไงโดนหมากัดไปดินะ ไว้หมาเพื่อนกูเลี้ยงกินอย่างดีอ่ะ ให้เพชรดีกรีทุกวันอ่ะบอกเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย มึงจะเอาใช่ไหม
ไป อืม โอ้ยับ
Don't bully me!
สวย เสียเหลี่ยมกูดิ บอกเลย
Meow. Nana doesn't like those scary monsters.
นี่ขนาดไม่ออกรองเท้านะครับก็ถูกแล้ว
โอ้ย
นี่ไงเสกไก่คู่เสกไก่คู่ อย่าซีเลน เฮ้ยดึงไม่โดนเลย <laughs> มันดึงไม่โดนเลย
ไม่เอาเลยเลย
โอ้โหพี่ชาย
เออมาหลายๆแท่น้อง
Hi-ya!
มา
โอ้ครึ่งหลอดเจ็บอยู่นะครึ่งหลอด อืม มันจะตายแล้วขอแค่พี่ชายดึงโดนครับพี่ รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องภูเขา
Don't bully me!
ไอ้เหี้ยทีเดียว นี่ไงกูดีดออก โอ้ยอย่าอย่าโอเค
ล่างหวานเจี๊ยบอะเล่นล่าง
สวยครับ ระวังป่าไปล่างเด้อ
จัดไป จัดไปนะ
นี่กูเสกไก่แล้วกูเสกไก่
Apple pies are the best things ever.
ระวังแม็ก
ป่าไม่มามาแต่ลมโอ้ มาหมดเลยทีนี้ โอ้ ป่ากูเห็นหัวกูบ้างแล้วเนี่ย
สวย สวยครับ บุยบุย
เห็ดดีเห็ดดี
เฮ็ดดีป่านใด อุ้ยแค่น้ำรอดเลย
อื ม
แค่นั้นน่ะ เสียดายจัด อยู่ในพุ่มปะวะ โอ้โหยิงไม่ถึงอะดิ
อ๋อ ป่ามึงต้องมาเติมกู มึงเคยเล่นอาวีไหมเนี่ย แม่งเดินแต่บนเลย
I will share everything with you, because we are friends.
เฮ้ยสวยดึงโดนมันดึงโดน
Don't bully me!
อย่างนี้แหละอันติกู
ยับ
โอ้โหอร่อยเลยอันติกูโอ้โหสวยครับเพื่อน มันดึงโดนแล้ว โอ้โหสวย อันนี้ตัวกูมันถือหมอนด้วยอ่ะมันเฟี้ยวจัดอ่ะ พร้อมนอนตลอดเวลา
อืม
Apple pies are the best things ever.
โอ้กูโดนไปไหนนะ โอ้กู skill ไม่โดนสัก skill เลยตอนเนี้ย
พูดกรรม
นี่ไง ไม่ได้จะล้านะครับแค่ skill จังหวะสุดท้ายอ้าว
Hi-ya!
นี่ไง
I will share everything with you, because we are friends.
ไม่โดนเฉียวๆก็เจ็บ ก็เหมือนกับคำว่าจบอะพูดเบาๆก็เจ็บโอ้
อืม หาคนนี้ แต่ที่มันเบาเกิน
Don't bully me!
ยังไม่ตายว่ะโอ้ล่างโดนอีกแล้วแม็กไปเราไปลุยล่างไป
ผมตายแล้ว
ป่ามันไม่
ลมหายไปไหน
ป่ามันไปเติมสักครั้งยังเนี่ย
ป่าไม่เติม ไม่เคยเห็นมาแต่ช่วงนี้แหลกมาแหละครับ
Hi-ya!
<laughs>
จักมาทำอะไร
มันทำอย่างนั้นทำไมวะ
อืมนี่ไงเจอลมกูใส่
เอ้ย
เอลสูซูมเขียว
วิ่งไปทันดึงได้อีกรอบหนึ่งมันตายโอ้โห
โอ้ โอ้ยเขาเหี้ยเขาวิ่งไปโคราชแล้วมึงยืนดึงอยู่ประโคนชัย น้อง
Why are you ignoring me? Do you hate Nana?
เหี้ยป่าโดนแครี่วิ่งตัด
Don't bully me!
เสียไกลให้เสียไกลให้ สวยครับ อีเนี่ยมันไม่ตายสักตัวสักที
เอ้า ป่าไม่ตายจริง
ไม่รู้หนีรอดเปล่าไม่รู้
ๆโอ้กลับ เฮ้ย โลมเอาดิ เกิดเป็นโลมวิ่งหนีแครี่มันใช่ไหมนี่น้อง โอ้
เอ้ย
ก็ยืนวับต่อหน้าต่อตา
The sky, the clouds, the grass, don't bully me!
ตีความในทีนี้
โอ้กูว่ากูตาย ตอนนี้แหละ โอเค โอ้โหวิ่งตามกูดิวิ่งตามกูอีกดิ
โลมมึงดึงโชว์หน่อยสิเพื่อน กลับเลยเดินหมุนอย่างนี้
วาร์ปล่อวาร์ปล่อ เผื่อมันจะสนใจ นี่ไงเมียวเมียว
Don't bully me!
นี่ไงนี่ไงสัตว์ สรุปฝั่งกูตาย
นี่ไง
เปลี่ยนร่างลดความเร็วเคลื่อนที่ของเป้าหมายลง เปลี่ยนร่าง
เกมนี้แม่งมั่วไปหมด โลมวิ่ง ไล่ตีป่า
It's a day wasted if you don't cheer yourself up. Don't bully me!
ป่าไม่ลงมาเติมแครี่
เหี้ย จีเหลี่ยมโป้งเฮ้ยมันดึงโดนแล้วมันดึงโดนแล้วพี่ชายสวยจัดนี่กูเสกไก่ให้เพื่อนจัดไปเลยบุยบุย โอ้โหเยอะ มันเยอะกว่าวะคนมันเยอะกว่า
โคตรเยอะ
โอ้เฮ้ยดึงโดนอีกแล้วโอ้โหพี่ชายบุยบุยนี่ไงสวย อืมนี่แหละสิ่งที่กูต้องการ
โคตรเกลียดทาวาแม่ง
Don't bully me!
อืม อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
สุดจัด
อืม เอาละมันจะเอาละมีความต้องการหรือเปล่า ฮะ อีหนู นี่ไง โดนกูต่อจนตายแล้วดูทรงอ่ะ มาดิ เราเล่นกับบอทหรือเล่นกับอะไรเนี่ย
คนคนน่าจะคน
เออมันก็ดูตึงๆอยู่แต่มันก็มันเดินแปลกๆอะแม็กมันเดินเหมือนบอทเลย
อืม
Nana doesn't like those scary monsters.
เอาจริงนะ
แต่ป่านี่น่าจะคนจริง
Don't bully me!
คนเออ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้
เออ กูได้แค่ skill ไกลๆช่วยๆ เออ เออ กูจะตายแล้ว นี่ข้ามมันดิข้ามมันดิข้ามมันดิ
โอ้มันกดเกาะ
โอ้
Don't be sad for
โอ้
แม่งเอ
Nana.
้
โอ้
ย ไม่น่าหิวเลย
โคตรทุเรศ
จบเลยตำนานขาดตายศูนย์กู
ยับ
เอ้ยเอาจริงแม่งแข็งนะเว้ย
อืม
มันไม่ตายสักทีอะ
แข็งมันหำอ่ะ
โอ้ โอ้ กูไม่เซ็นเซอร์
ยับยับ
กูไม่เซ็นเซอร์ด้วย แล้วกูแปะหน้ามึงแบบกลางจอเลย
โอ้ โคตรยับ
เฮ้ย ให้เวลาได้เสกไก่หน่อยสวยครับพี่ชา ย
Bully me!
เออโดนกูดิโดนอุ้ยมันแรงยังวะ
เอ้ยกูโดนซอยกูโดนซอย โดนซอยเหมือนแลคตาซอย
เอสูซูมเขียว
นี่ไงเฮีย โดนซอยเหมือนแลคตา ซอย
Elves are so pretty, but Leonins are cute too.
ไม่เข้าใจว่ะอันนี้คือเวลาตายเหรอ1 วินาทีคืออะไรวะอ่านใหม่ดิ
มัน
แล้วศัตรูหนึ่งตัวติดต่อกันจะทำให้ศัตรูตัวนั้นโดนสตันเป็นเวลา1 วิอ๋อ1 วิ ทำไมตัวกูมันเปลี่ยนร่างวะเมื่อกี้
We can hang out in the moonlit forest.
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังเอ้ยลมแม่งตีเลงเปรี้ยวเลยน้องเปรี้ยวเลยน้อง
ไอ้สัตว์จะมาใกล้กู เจ็บ เจ็บเจ็บ เฮ้ยเดินเข้าป้อม ดึงมันมาฆ่า
อย่าทำกูอย่าทำกู
ดึงมันมาฆ่าดึงมาฆ่าเรา
เฮดช็อตเฮดช็อต
โอ้เหมือนกูจะตายให้ได้เลยตอนนี้ โอ้ ไอ้เหี้ยมุนอุ้ยปุ้ย
สวยดิ โคตรติ๋ม
เฮ้ยกวาดเรียบ
หลงกง
เพิ่งจะรู้ว่าทีมเราแม่งก็ตึงเหมือนกัน
โอ้
เออตั้งแต่มันเริ่มดึงโดนมันก็เอาละเอาใหญ่ละ
Huh.
ดึงโดนตลอดเลยทีเนี้ย
ดีแล้ว
Let me protect you.
ทั้งเกมแมงแมวเลย
I can control my power now.
นี่
ไอ้เหี้ย
ฟาร์มกับ จักไป ไหน
Bully me!
โอ้
โอ้ยเชี่ยแม่งไม่ตาย มึงเป็นใครวะน่ะ มึงไม่ตายนะ เออ เสียไก่ให้ครับเสียไก่ให้โอเคหนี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 มึงยังจะดึงมันมาอีกเหรอไอ้สัส โอ้โห มึงนี่
Don't bully me!
นี่ไงนี่ไง หนีหนีหนีเสียไก่ให้เสียไก่ให้หนี
มึงกลับแล้ว เออ นิ่งคน
เหี้ยดึงมันมาฆ่า ดึง ดึงมันมาฆ่าเราเลย
Lana has learned to control her power.
แต่โอเคแต่โอเค อันนี้เอาเรื่องอยู่36-16ถ้าแพ้ก็นะ
แพ้ก็คือแพ้
เออแพ้ก็ซีเลงอ่ะ ซีเลงกินกล่องแก้วอ่ะ เฮ้ยป้อมกลางแข็งเว้ยไม่มีทางแตกครับ
Yeah.
มันมาออบ่อยๆเนี่ยแปลว่ามันอยากได้ป้อมกลางใช่ไหมบอกกูที เฮ้ย
จะเหลือนี่
ชิบหายแล้ว ปวดโอ้ย
Bully me!
เมียวเมียว อุ้ยมันไม่ตายเนี่ยตัวกูอ่ะ นี่เจ๋วว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เพิ่งรู้ตัวกูมี skill กันตายแต่ว่าไม่รู้ว่า ดู cooldown ยังไงดูไม่เป็น
ดูเป็นตอนนี้
เออ
ดูโดดมาเล่นอะไรมาก
ดูแบบเมียวเมียว ดึงมันมาอีกเพื่อนดึงมันมาอีกครับเดี๋ยวเสกไก่ให้ครับดึงมาเลย
โอ้
ดึงมันมาฆ่าสวยนี่แหละสิ่งที่กูต้องการของแท้
โว้ย
ของแท้แท้หวะ
ยังไม่ได้พิมพ์ด่าเขาเลย
<laughs> กู MVP แน่นอน ให้ดำเนินเ
ไปพี่นอนปวดหัว
จอกันครับ
เย็นครับ ชิว
ฉายาเหนือเทพ MVP อยู่ละ โอ้โหดูดิ DPS ค่าทอง teamfight ความทนทานเต็มหมด ยกเว้นเติมเลนกูไม่ได้ไปเติมเลย เฟี้ยว 12.5 คะแนนฉีกไปเลย